เครื่องมือนี้ถูกพัฒนาจาก TMA Center Band Indicator ซึ่งเป็นเครื่องมือ Repaint แต่เนื่องจากการ Repaint คือการอ่านความน่าจะเป็นของอนาคต เราจึงดึงข้อดีส่วนตรงนี้มาใช้งาน เราจะมาดูกันว่าคำว่า Repaint คืออะไรก่อน เพื่อให้เข้าใจและไม่มีการผิดเพี้ยนเรื่องการใช้งาน คำว่า Repaint คือการที่เมื่อตลาดเวลาเดินผ่านไปแล้ว เราจะเห็นใช่ไหมครับว่าเส้นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเวลามันผ่านไปเนี่ยเส้นเนี่ยมันจะถูกขยับมาอยู่ข้างล่าง เพื่อให้มันดูแบบดูจากอดีตเนี่ยมันดูดี แต่เมื่อเรามาเทรดจริงมันดันไม่เหมือนแบบนั้น แต่การใช้เครื่องมือนี้ในรูปแบบตอนนี้เราไม่ได้ใช้ในประโยชน์ของการเข้าออเดอร์แบบนั้น เราจะมีวิธีการเข้าแบบดีกว่า อย่างนั้นเราจะเห็นว่านี่คือ Repaint นะครับ มันจะเห็นว่ามันถูกเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุด เราค้นคว้าในการใช้งานว่าเราจะใช้ข้อดีตรงนี้มาได้ยังไง เราจะเห็นว่า เครื่องมือเนี่ยมันจะถูกประมวลความน่าจะเป็นนะครับ และก็อ่านค่า ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นอนาคต เราจะเห็นใช่ไหมครับ สีเขียว ตอนแรกเป็นสีแดง แต่ตอนนี้เป็นสีเขียวนะครับ ใช่ไหมครับ ต่อมามันก็เทเป็นสีเขียวขึ้นมาเรื่อยๆ จนมันบอกว่าตรงเนี้ยเป็นสีเขียวใช่ไหม เราจะเห็นว่านี่คือคำว่า repaint ตอนนี้เรากำลังจะมาดูข้อดีของการ repaint ดีกว่าว่า ถ้าเราเอาข้อดีของการ repaint มาบวกด้วยเทคนิคของเรา มันจะทำให้เราสามารถเปิดออเดอร์ได้ดีขึ้นและแม่นยำขึ้น โอเคครับ วิธีการใช้งานตามที่เราเห็นเนาะว่าสีเป็นตัวกำหนดทิศทางของการเล่นอยู่แล้วนะครับ ถ้าสีแดงก็ให้เล่น sell ถ้าสีเขียวให้เล่น buy นะครับพอเข้าใจเนาะ อย่างนั้นถ้าเราย้อนมาดูตรงนี้นะครับ เราย้อนมาดูตลาดตรงนี้เลยนะครับ วิธีการเล่นเนี่ยเราต้องอธิบายอันดับแรกเลยคือ SC pattern ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำวิดีโอแยกให้ว่า SC pattern ใช้งานยังไง นะครับให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ถ้ามีแท่งสีส่วนของสีนะครับ ถ้าเป็นสี แดงนะครับ เขียว อันนี้คือการเล่น buy แต่ถ้ามีสีของสีเขียวและแดงอันนี้คือเล่น sell หมายความว่าเมื่อเราเห็นนะครับ เมื่อเราเห็นเนาะ เมื่อเราเห็นว่ากราฟเป็นสีแดงอยู่ อย่างนั้นเป้าหมายเราคือเล่น sell ใช่ไหมครับ การเล่น sell ของเราต้องมีแท่งแดงเกิดขึ้น และมีแท่งเขียวเกิดขึ้นนะครับ หลักการแบบนี้นะคือจุดเข้าออเดอร์ อย่างนั้นเมื่อเราจะเข้าออเดอร์ได้ ต้องมี 2 แท่งเทียนเกิดขึ้นแบบ swing high ด้วย เราต้องวาง sell limit หมายความว่าถ้าตลาดเป็นสีแดงแบบนี้ใช่ไหมครับ แบบนี้คือให้เราเล่น sell นะครับ ถามว่าเราสามารถเล่น buy ได้ไหมเล่นได้ นะครับ เล่นได้ตอนไหนครับ เล่นได้ต่อเมื่อมีแท่งแดงนะครับเกิดขึ้น แท่งแดงเกิดขึ้นนะ และแท่งเขียวแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เราถึงจะวาง buy limit อยู่ข้างล่างนะครับ นี่คือเล่น buy แต่สำหรับการเล่น sell คือให้มีแท่งเขียวเกิดขึ้น และมีแท่งแดงเกิดขึ้นนะครับ ให้เล่น sell เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าโครงสร้างมันเป็นประมาณไหน สมมุติแล้วกัน ว่าตอนเนี้ย ตอนนี้เลยนะครับ มันเป็นสีแดง เราควรเล่น sell ใช่ไหมถ้าตลาดดีดขึ้น แต่อะไรครับ เราสามารถวาง buy limit ได้นะครับ รูปแบบของการวางไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยการควบคุมความเสี่ยง อย่างนั้นเราวาง buy limit ตรงอะไรครับ ตรงอะไรครับ ตรงที่มีสิ่งที่เรียกว่าแดงเขียวเกิดขึ้นอ่ะนะฮะ เราจะไม่มีการ buy หรือ sell แบบทันทีนะ แต่เราจะ buy แบบ sell แบบการวาง limit เท่านั้นนะครับ ไปดูกันนะ ปุ๊บ อ่ะ เราเกี่ยวไม้หนึ่งไม้ใช่ไหมครับ ดีดขึ้นกำไรแล้วอย่างนั้นสมมติว่าเราปิดกำไรเราปิดตรงไหนครับ เราปิดตรงที่เป็นเขียวแดง ถ้าเป็นเขียวแดงเราทำยังไงครับ เขียวแดงเราจะทำการ take profit นะครับ ถ้าเป็นแดงเขียวเราทำการ buy เพิ่ม เราทำการ take profit เนาะ ถ้ามันไม่ take ล่ะ มันไม่ take ไม่เป็นไร เราจะเห็นว่าแดงเขียวเกิดขึ้น เรา take ไปละ สมมติว่าไม่ take ทำไง เราวาง buy limit เพิ่มอีกไม้หนึ่ง ไม่ต้องสน ถ้าตลาดมันยังเป็นสีแดงและตลาดอยู่นอกกรอบ buy ได้เลย ตลาดเกี่ยวมาเกี่ยวปุ๊บเป็นไงครับ เราติดแค่ 2 ไม้ ติดแค่ 2 ไม้เลยนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ตลาดก็จะทำการดีดขึ้น รวบไม้กำไรนะครับ แล้วเป็นยังไง เป็นไงครับ ตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้เรามันอยู่เป็นสีแดงใช่ไหมฮะ เรารวบไม้ buy กำไรเสร็จสรรพแล้ว เราทำไง เห็นสิ่งที่เรียกว่าเขียวแดงใช่ไหม swing high ตรงเนี้ย เขียวแดงก็วาง sell เขียวแดงก็วาง sell ใช่ไหมครับ เขียวแดงก็วาง sell เนาะ เขียวแดงก็วาง sell แล้วก็เขียวแดงก็วาง sell เพิ่มเติมนะครับ นี่คือตำแหน่งที่เราวาง sell นะ เราไปดูกัน เมื่อเราตลาดดีดขึ้นครึบนะฮะ ตลาดอยู่โซนบน เกิดอะไรขึ้นครับ มันอยู่ตำแหน่งที่อะไรครับ ตำแหน่งที่อะไรครับ นอกกรอบ เราวาง sell เรากำลังวาง sell อยู่ แต่อยู่ดีๆดีๆ ไอ้ตรงเนี้ยมันเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว เพราะประโยชน์ของการ repaint ทำให้เราเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนได้ทันเวลา หมายความว่าเราต้องปิดอะไรครับ ปิด sell ทั้งหมดที่เกิดขึ้นรวบมากำไรเนี่ย ปิดเคลียร์เลย พอมันเป็นสีเขียวและเราสลับมาเล่น buy อ่ะ เล่น buy ตอนไหน ตรงอะไรครับ ตรงอะไรครับ ตรงแดงเขียว แดงเขียววาง buy limit แดงเขียววาง buy limit เพิ่มเติม อ่ะ หาแดงเขียว หาแดงเขียวตามสุด วางตามสุดเลย วาง buy limit เพิ่มเติม จะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวไปดูนะ นี่คือเราใช้ประโยชน์ของการ repaint ของการอ่านทับสีแบบทันเหตุการณ์ เพื่อมาเป็นประโยชน์ของการใช้ของเรา อ่ะ กด start เข้าไป ปุ๊บ เกี่ยว ดีดขึ้น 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 กำไรใช่ไหมครับ ขึ้นไปแตะข้างบน TP ครับ ไม่งั้นก็ตั้ง TP ข้างบนนี้ก็ได้ และทำไงครับ เพราะมันเป็นสีเขียว เราถึงวาง buy ต่อ วาง buy ต่อ แล้ววาง buy ต่อได้เลย หรือวาง buy ต่อได้เลย ก็คือเล่นเรียกว่า run trend เล่นตามเทรนครับ เมื่อเรากด start เข้าไป ตลาดย่อมาเกี่ยวและดีดขึ้น เพราะอะไรครับ ไอ้ตรงกลางเนี่ยมันยังเป็นแดงเขียวอยู่เลย มันเป็นสีเขียวใช่ไหมอย่างนั้นอะไรครับ เห็นไหมแดงเขียวเราวาง buy limit เพิ่มเติมข้างล่างอีกเรียกวางไปเรื่อยๆ การเล่นแบบวางแผน มันไม่ใช่การเล่นแบบทันที เราจะเห็นว่าตลาดเนี่ยจะดีดกำไรไปเรื่อยๆ เราลองคิดภาพอย่างนี้นะ repaint จริง แต่เราไม่ได้สนใจในการเข้าตามการ repaint เราแค่สนใจว่าเครื่องมือตัวเนี้ยมันสามารถอ่านความน่าจะเป็นของอนาคตได้ขนาดไหน เพื่อให้เราเข้าและออกทันเวลา เราลองมาดูนะวันนี้ตลาดขึ้นแรงมาก แต่ถ้าเราบอกว่าเอ้ยสีเขียววาง buy วาง buy วาง buy เกิดอะไรขึ้น สีเขียววาง buy สีเขียววาง buy สีเขียววาง buy ดีดขึ้นกำไรสีเขียววาง buy สีเขียววาง buy ดีดขึ้นกำไรเห็นไหม ขึ้นไปข้างบนก็วาง sell วาง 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 sell ดีดลง รวบกำไร เขียววาง buy วาง buy วาง buy ขึ้นไปวาง sell เขียววาง buy วาง buy เราลองคิดนะ เขียววาง buy วาง buy วาง buy ขึ้นไปกำไร เห็นไหม อย่างนั้นเราใช้ประโยชน์ เราใช้สิ่งที่เรียกว่าประโยชน์ขึ้นไปวาง sell วาง sell วาง sell ดีดลงกำไร รวบขึ้นไปวาง sell วาง sell ดีดลงกำไรขึ้นมาเขียวเขียววาง buy วาง buy วาง buy เราไม่ได้สนใจสิ่งที่เป็นการ repaint แต่เราสนใจสิ่งที่เป็นประเด็นหลักก็คือการประมวลผลความน่าจะเป็นที่เรามองไม่เห็น เมื่อเรามองว่ามันเป็นสีเขียวใช่ไหมก็วาง buy เรื่อยๆ ถ้ามันออกนอกกรอบก็วาง sell เรื่อยๆสีเขียวก็วาง buy เรื่อยๆ เห็นไหมตลาดยัง swing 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 ขึ้นเลย เกิดเพราะอะไรครับ เพราะเราเห็นข้อดีของเครื่องมือตัวนี้ นะเราเห็นข้อดีของเครื่องมือตัวนี้ และข้อดีของการใช้ SC pattern นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจการใช้ SC pattern เพิ่มเติมสามารถนะ คอมเมนต์คำว่าสนใจ เดี๋ยวเราจะมาทำคอร์สหรือว่าวิธีการใช้ประกอบกับเครื่องมือตรงนี้นะครับแบบพิเศษและเครื่องมือตัวนี้เป็นตัวต้นแบบนะครับจะมีการพัฒนาเพิ่มเติมเรื่อยๆ ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจมากพอเราจะทำวิดีโอถัดไปเพื่ออธิบายเพิ่มเติมถ้าไม่มีข้อนะฮะถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ